ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีฝนตกโปรยปลายหลายพื้นที่นะคะ แน่นอนว่าช่วงนี้เนี่ยก็ยังมีร่องมรสุมพัดผ่าน แล้วก็ยังมีฝนตกทั้งในช่วงของชั่วโมงเร่งด่วนเช้าเย็นบางคนบอกว่าฝนราชการหรือเปล่า
ค่ะ
ตกก่อนเวลาทำงาน แล้วก็ตกหลังเลิกงานนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองท่านก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ท่านก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนค่ะ จึงได้มีการสั่งการให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องนะคะ ให้ลงพื้นที่ไปช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องเกี่ยวกับการจราจรในชั่วโมงเร่งด่วนให้กับประชาชนด้วยค่ะ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านเปิดเผยถึงเรื่องที่ฝนตกหนักนะคะ ที่มาจากอิทธิพลของพายุมรสุมในหลายพื้นที่ค่ะ โดยที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ท่านได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกจราจรอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะในพื้นที่เมืองใหญ่และพื้นที่กรุงเทพมหานครในช่วงเวลาเร่งด่วน ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการจราจรในหลายพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดที่มีน้ำท่วมขังทางร่วมทางแยก หรือว่าทางที่มีการก่อสร้าง แล้วก็จุดที่เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง โดยจะเน้นให้มีการประสานทำงานร่วมกันกับการอำนวยความสะดวกการจราจรกับกองบังคับการตำรวจจราจรกลาง กองบังคับการตำรวจทางหลวง แล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อที่จะบรรเทาการจราจรให้กับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน โดยเร่งระบายรถกันอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนจัดชุดเคลื่อนที่เร็วร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่องทางจราจร เคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางนะคะ ทั้งกิ่งไม้ที่หักโค่นหรือว่าเสาไฟฟ้าที่โค่นล้ม โดยที่รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนนะคะ ว่าให้ตรวจเช็คสภาพรถ สภาพเครื่องยนต์ แล้วก็สภาพอากาศ รวมถึงเส้นทางก่อนออกเดินทางด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง แล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลเส้นทางการจราจร หรือว่าแจ้งอุบัติเหตุขอความช่วยเหลือรถเสียในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครได้ ที่สายด่วนของบกจร.หมายเลข 1197 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนคนที่เดินทางในพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลข 1193 ตลอด 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ